ด้อมที่มีความสุขที่สุดแห่งปีคือด้อมอะไรนะรอตอบได้แบบไม่อายใครเลยค่ะว่าด้อมม่วง จะไม่ให้มีความสุขที่สุดได้ไงล่ะคุณขาก็อยากได้เรื่องสามเป็นวาดฝันวันวิวาก็ได้ หลังจากที่พี่หลิงน้องออมเป็นแขกคนสำคัญเดินทางไปร่วมชมแฟชั่นโชว์ของ Dior ที่ปารีสแฟชั่นวีคมาถึงสองครั้งด้อมม่วงก็คาดหวังลึกๆว่า Dior จะยกตำแหน่ง brand ambassador ให้พี่หลิงน้องออม สุดท้าย Dior ก็ให้จริงๆ โอ้ยฉันภูมิใจฉันมีความสุขที่สุดละที่ได้เป็นติ่งพี่หลิงน้องออม พูดก็พูดเถอะตั้งแต่เดบิวต์มาพี่หลิงน้องออมไม่เคยจมไม่เคยหายจากกระแสไม่ว่าจะเป็นกระแสออนไลน์หรืออะไรก็ตามชีฟาดเรียบหมด โดยเฉพาะกระแสที่เกิดมาจากตัวของซีรีส์ที่ฟาดไปสองเรื่องติดๆพร้อมกระแสที่ดังทั่วบ้านทั่วเมืองและล่าสุดก็ประกาศโปรเจกต์เรื่องที่สามออกมาเป็นนวนิยายที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารออย่างวาดฝันวันวิวาแค่ประกาศออกมาครั้งแรกสื่อพากันลงฉ่ำจับตามองกันสุดๆแต่ที่ว่ากว่าคืออะไรรู้ไหมคือพี่หลิงน้องออมไม่ได้ดังแค่ตัวซีรีส์ แต่ดังเพราะตัวพี่หลิงน้องออมเอง เพราะความสวยความเก่งที่เห็นเป็นประจักษ์และความดังที่เกิดจากการเลี้ยงกระแสแบบต่อเนื่องมีแต่งานใหญ่ๆเข้ามาทั้งนั้นพร้อมด้วยพรีเซนเตอร์ทั่วประเทศ จบปีแรกลูกค้ารีบต่อปีสองโดยไม่ลังเลเลยในส่วนของนอกประเทศนั้นก็มีนิตยสารนอกก็ถ่ายแทบจะหมดทุกหัวแล้วค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นการที่พี่หลิงน้องออมได้ไปเยือนเวทีระดับโลกอย่างปารีสแฟชั่นวีคได้ดึงความสนใจจากสื่อใหญ่ๆระดับโลกมากมายจนกลายเป็นไวรัล อีกทั้งแบรนด์ใหญ่ๆหลายแบรนด์ก็จับจ้องจนกระทั่งล่าสุดก็ได้ตำแหน่ง brand ambassador ของแบรนด์ระดับโลกอย่าง Dior มาครอบครองหลังจากไปเยือนปารีสแฟชั่นวีคมาแล้วสองครั้งและคว้าอันดับ หนึ่งถึงสอง ของ อี เอ็ม วี และ เอ็ม ไอ วี พร้อมมูลค่าทางการสื่อที่ฟาดไปกว่าพันล้านโอ้แม่เจ้า ทั้งหมดทั้งมวลสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือความสม่ำเสมอการวางตัวความน่ารักและนิสัยของตัวพี่หลิงน้องออมเองที่ทำให้ทั้งคู่เดินมาไกลขนาดนี้ รวมถึงพลังการ support ของแฟนคลับที่หนาแน่นที่พร้อมสนับสนุนทุกก้าวเดินที่พี่หลิงน้องออมเลือกเดิน และเชื่อว่ามันไม่ได้จบแค่นี้แน่นอนยังต้องมีข่าวดีตามมาอีกแน่นอนค่ะ